สวัสดีครับ วันนี้ช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมก็จะ พามาพักผ่อนริมทะเลนะครับ อีกหาดหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็วันนี้ เราจะอยู่ที่หาดสุรินทร์นะครับ หาดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศ ยามเช้านะครับดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นด้านบนนะครับ ภาพด้านบนฝั่งนะครับ ข้างบนก็จะเป็นถนนนะครับ ผมออกไปที่ถนนใหญ่นะครับ วันนี้ก็หาดสุรินทร์นะครับ ก็ เป็นรอยต่อของหาดกำมะลาแล้วก็หาดบางเทานะครับผม ก็ ทางฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะไปบรรจบกับหาดกำมะลานะครับ เลยแหลมตรงนี้ไปก็จะเป็นหาดกำมะลา แหลมด้านหลังนะครับ ตรงนี้ ตรงหลังตรงนี้มันจะมีอ่าวอีกอ่าวหนึ่งนะครับ ตรงนี้อ่าว ด้านในตรงนี้เขาจะเรียกแหลมสิงห์ นะครับ แหลมสิงห์นะครับ เลย แล้วก็เลยเขาลูกนี้ไปก็จะเป็นหาดกำมะลานะครับ กับ จะไปบรรจบกับคลิปที่เราถ่ายบรรยากาศ หาดกำมะลาคลิปที่2แล้วก็คลิปที่1นะครับเขาก็จะไปบรรจบกันตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะครับผม เป็นโรงแรม แล้วก็จะมีถนนวิ่งขึ้นไปนะครับเลาะไปเรื่อย นะครับ ก็ บรรยากาศดีนะครับ ก็มาใครท่านที่ยังไม่เคยมาก็แนะนำให้มานะครับผม ก็โรงแรมก็มีเยอะนะครับ บนเขา นี้ก็จะมีโรงแรมนะครับ แต่ตอนนี้ต้นไม้บังจะมองไม่เห็นนะครับ ฝั่งนี้นะครับ อีกด้าน ก็จะไปเป็น ฝั่งนี้เป็นหาดบางเทานะครับ เลยหาดตรงนี้ไปก็จะเป็นหาดบางเทานะครับผม ตรงนู้นก็จะมีพวกวิลล่ามี โรงแรมรีสอร์ท ติดหน้าหาดก็มีหลายจุดนะครับ ก็ แนะนำกัน ให้มาเที่ยวได้นะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงหลังโควิดนะครับ แต่ว่าสนามบินระหว่างประเทศยังไม่เปิดนะครับ ตอนนี้ ราคานะครับ ราคาโรงแรมราคาวิลล่ารีสอร์ทต่างๆนะครับก็จะลดราคากันนะครับ ลดราคาก็ไม่มั่นใจว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ต้อง search หาใน Google หรือว่า Agoda ดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้แต่ว่าเขาลดเยอะนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ เพราะช่วงนี้ลูกค้าฝรั่งเขาไม่มีนะครับ โรงแรมก็แทบไม่มีรายได้เลยนะครับ มีแต่รายจ่ายนะครับ ก็จะเปิดให้คนไทยเข้าในราคาพิเศษ บางที่อาจจะลด 70% นะครับ จากราคาปกตินะครับ แต่ถ้าบางที่ที่ว่า ลดเยอะๆหน่อยอาจจะ 50% นะครับ แล้วแต่ที่ไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องเช็ค นะครับ เหมือนตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีโรงแรม แล้วก็มีบ้านเป็นหลังเป็นรีสอร์ทนะครับ เป็นหลังเป็นหลัง แล้วก็ มาแบบ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ตรงแหลมตรงนู้นก็อากาศดีนะครับ เช้าๆนั่งจิบกาแฟ หน้าหาดนะครับ ยิ่งได้ที่พักริมทะเลเห็นหาด กลางคืนเราก็นั่งจิบเบียร์เย็นๆนะครับ สบายๆ ชิลๆพักผ่อนนะครับ ช่วงนี้ก็เดินทางมาเที่ยวกันได้นะครับ ช่วงหลังโควิด -19 ก็ การท่องเที่ยวภูเก็ตก็จะซบเซาลงไปเยอะ ก็เพราะว่าโควิดพิษโควิดนะครับ แล้วก็รายจ่ายของประชาชนก็ ลดลงนะครับ ในบางอาชีพ แต่ก็มีผลกระทบเกือบทุกอาชีพนะครับ ยกเว้นข้าราชการนะครับ อาชีพอิสระอาชีพส่วนตัวนะครับ ต่างๆก็มีผลหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านบนนะครับ มี ศาลานะครับ แบบ ที่พักไว้เวลาฝนตกนะครับ ตรงนี้นะครับดวงอาทิตย์ ส่องพอดีนะครับ ผมเห็นไกลๆนู่นก็จะเป็นเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็จะมาบรรจบกับลูกนี้ ก็ด้านบนก็จะเป็นโรงแรมเหมือนกันนะครับ โรงแรมขึ้นไปเกือบถึงยอดนะครับ โรงแรมขึ้นไปเกือบถึงยอดเลย นี่นะครับบรรยากาศตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นบนฝั่งนะครับ เช้าๆก็มากันได้นะครับ ออกกำลังกายนะครับ ร้านของเราก็อยู่ใกล้กับแถวนี้นะครับ เราก็มาเดินบ่อย นะครับ วันนี้พักผ่อนจากงานซ่อมเราก็มาเดินเล่นพักผ่อน บ้างนะครับ เพื่อรีเล็ก นะครับผม เดินไปซื้อกาแฟสดมาสักแก้วปาท่องโก๋สักสองตัวนะครับ ก็ ชิวๆนะครับ เช้านี้ก็คลื่นค่อนข้างแรงนะครับ ก็ ช่วงนี้เห็น ทางกรมอุตุประกาศ พายุนะครับ แต่วันนี้ยังอากาศยังไม่ครึ้มนะครับ วันนี้อากาศเปิดแต่เมื่อวานฝนตกนะครับ วันนี้วันที่3 กันยานะครับ 6 2563 นะครับ นี่นะครับโรงแรมบนเขาจะเห็นใกล้ๆนะครับ เห็นขาวๆไกลๆนั่นนะครับ เป็นรีสอร์ทโรงแรมวิลล่าอะไรพวกนี้นะครับ อยู่บนเขาเลย ก็ยอมรับในพวกวิศวะก่อสร้างนะครับ แบบ สร้างบ้านบนเขาบนอะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็แข็งแรงก็ ยอมรับในเทคโนโลยีใน นวัตกรรมนะครับ นี้เราก็พาขึ้นมาบนฝั่งนะครับ นี่มองลงไปจากบนฝั่งนะครับ อาจจะมีขยะเยอะหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ลมแรงนะครับ ยามเช้ามีแสงอาทิตย์อ่อนๆนะครับ วันนี้ นี่นะครับ ข้างบนจะเป็นตรงนี้จะเป็นสนามกีฬานะครับ สนามฟุตบอลนะครับ ให้ ประชาชนเข้ามาเตะฟุตบอลกันได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอด นะครับ เป็นลานจอดนี่นะครับ ข้างบนเป็น วิลล่าต่างๆนะครับ เขาทำเกือบถึงยอดเขาเลยนะครับ เดี๋ยวเราซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ สุดยอดนวัตกรรม นะครับ เขาสร้างได้ ฝีมือมากๆนะครับ สร้างบ้านบนเขา สร้างบ้านบนหน้าผา เป็นอะไรที่ว่า โคตรยากนะครับ <laughs> อันนี้เราจะเดินพาขึ้นมาบนถนนนะครับ อันนี้ขึ้นมาบนฝั่งแล้วนะครับ ก็จะมีประชาชนมาทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงเช้าก็จะมาออกกำลังกาย ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าทางออกนะครับ ฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้ออกไปบันออกไปถนนใหญ่นะครับ ออกไปถนนใหญ่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เราเดินมาเรื่อยๆ บรรยากาศโดยรอบนะครับผมหาดสุรินทร์นะครับ ตรงนี้เป็นศาลาที่ในหลวงมาสร้างไว้นะครับผมไว้เป็น ที่พัก ช่วง ฝนตกนะครับขึ้นเราสามารถขึ้นไปได้นะครับแต่ตอนนี้ปิดปรับปรุงนะครับ บรรยากาศโดยรอบ ช่วงนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับตอนที่เราถ่ายนี้ก็คือเขายังก่อสร้างนะครับมันก็ยังมีของวางระเกะระกะอยู่ นะครับก็ เขาก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับตามงบประมาณนะครับ ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับหาดสุรินทร์นะครับผม ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัด ภูเก็ตนะครับ ตอนนี้ก็ยังปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับเขาก็ยัง ไม่เรียบร้อยครับนะครับเราก็เลย ดูแล้วมันไม่ ยังไม่เคลียร์เท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเราก็จะมาถ่ายอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับหาดสุรินทร์นะครับจังหวัดภูเก็ตนะครับ จากอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีเข้ามาก็ ประมาณ15 กิโลได้นะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับช่วงนี้ก็ที่พักต่างๆราคาพิเศษ นะครับ ที่พักต่างๆราคาพิเศษก็คือ มันเป็นหลังโควิดนะเนาะราคาวิลล่าราคา โรงแรมต่างๆเขาก็จะลดให้นักท่องเที่ยวชาวไทยได้เข้าพักในราคาพิเศษนะครับ ก็ ลองดูข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตดูได้นะครับว่า มีโรงแรมมีที่ไหนบ้างตรงไหนบ้างนะครับ ราคาเท่าไหร่ติดหน้าหาดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าชอบบนแบบ บนเขานะครับ บนเขาด้วยแล้วก็หันหน้าออกไปทางทะเลด้วยก็มีนะครับ ก็มีหลายๆที่นะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเป็น หาดสุรินทร์นะครับ หาดสุรินทร์นะครับ ก็จะอยู่ ต่อกับหาด กำมะลาที่เราถ่าย คลิป ทริปที่เราทำหาดกำมะลาตอนที่2และตอนที่1นะครับ ฝั่งนี้ก็จะไปเชื่อมต่อกันนะครับผมก็ เป็นบรรยากาศโดยรอบและโดยรวมนะครับผมก็สำหรับวันนี้เราพามาท่องเที่ยวกันนะครับ ก็ นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ช่องของเราจะเป็นช่อง ซ่อมงานด้วยพักผ่อนด้วยนะครับอนาคตจะมีสุขภาพเข้ามาด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆนะครับ ข้อมูลการซ่อมข้อมูลการท่องเที่ยวต่างๆนะครับ หรือว่า ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพเราก็จะมารีวิวกันทาง ช่องนี้นะครับผม ก็ สำหรับทริปนี้นะครับก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับกับทริปหาดสุรินทร์นะครับ จังหวัดภูเก็ตนะครับก็ ขอขอบคุณครับ